สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านมีรถไถคูโบต้า M5000 มานำเสนอนะคะ สวยๆ พร้อมใช้งานเลยค่ะ สีสันเดิมๆ สวยๆ นะคะ สีตัวรถเดิม เก็บสีเฉพาะใบมีดดันดินหน้าแล้วก็คานล่างนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีค่ะ ยางหน้ายางหลังประมาณ 70% นะคะ พอใช้ค่ะ มาดูช่วงท้ายค่ะ สวยๆ สีเดิมๆนะคะ สีตัวรถเดิมทั้งคันนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีค่ะ ฐานไปเต็มๆค่ะ มาพร้อมกับอุปกรณ์2ชิ้นนะคะ ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ ไม่มีระบายนะคะ ทดสอบระบบให้ดูค่ะ ค่ะสวยๆ พร้อมใช้งานเลยค่ะ รถคันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ 255,000 บาทค่ะ 255,000 บาท จดทะเบียนปี 50 ค่ะ เอกสารครบนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ 098-790-3972 ค่ะ หรือมาทดลองขับที่ร้านได้นะคะ ที่อำเภอพยัคฆ์มหาสารคามค่ะ
เครื่องดีครับ เครื่องดีไม่มีไอ
เครื่องดีนะคะ เครื่องดีไม่มีไอค่ะ
น้ำไม่ดัน
น้ำไม่ดันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 098-790-3972 ค่ะ หรือมาทดลองขับที่ร้านได้ค่ะ ที่อำเภอพยัคฆ์มหาสารคามค่ะ ขอบคุณค่ะ